ที่ตามข่าวบอกว่าเขาวางแผนจะมาลงทุนบ้านเรา
ครับ
หกแสน กว่าล้านด้วยกัน จนถึงตอนนี้เพียงแค่หนึ่งปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับเป้าหมายตรงนั้นคะ
ฮะ ผมว่าคือพวกพวกพูดถึงว่า green ไนโตรเจนเนี่ยนะครับไฮโดรเจนเนี่ยนะครับ green ไฮโดรเจนเนี่ยคือเฟสหนึ่งได้ทำเรียบร้อยแล้วเรื่อง feasibility นะครับ study เนี่ยตอนนี้เข้าเฟสสองอยู่นะเป็นโครงการที่ใหญ่มาก แล้วก็ยังมีความสนใจนะเสนอว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่จะมาร่วมทุนในการที่จะเอาน้ำมันเนี่ยมาเก็บไว้ที่เมืองไทย แล้ว กระจายนะครับน้ำมันไปสู่ภูมิภาคนี้ แต่ เรื่องเหล่านี้เนี่ยก็ยังติดค้างอยู่ก็คือว่า
อืม
เราจะต้องทำระบบเอ่ออะไรท่อต่างๆ ในการที่จะกระจายนะครับส่งพวกน้ำมันไป แล้วก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องกฎหมายหรือกฎระเบียบเนี่ยจะต้องไปแก้อย่างนี้เป็นต้น ซึ่ง เรื่องเหล่านี้เนี่ยก็จะลงทุนโอ้โหจำนวนเป็นแสนล้านอย่างนี้เป็นต้น
อื
ผมคิดว่าโอกาสข้างหน้านะครับจะมีแต่ซาอุดิอาระเบียนี่มีดีส่วนหนึ่งก็คือว่า
ม
ถ้าพูดแล้วเนี่ยเขาติดตามนะครับ แบบจริงจังไม่ใช่ว่าพูดแล้วก็ลืม
อืม
นะอันนี้เขาเขาเขาไม่ชอบ
ค่ะ
ฉะนั้นผมว่า ความสัมพันธ์และก็วิธีการทำงานของเราระหว่างไทยกับเขาเนี่ย ทาง รัฐมนตรีของเขาบอกว่านี่โมเมนตัมมันเกิดแล้วนะก็อยากจะฝากทางภาคเอกชนว่ามีส่วนร่วมที่มีความสำคัญมาก
อืม ค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนรัฐบาลหรือจะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
อืม
ก็ขอให้ภาคเอกชนเนี่ยยังสามารถที่จะเชื่อมต่อและก็
อืม
ทำให้โมเมนตัมอันนี้เนี่ยมันสามารถจะมียกระดับขึ้นอีกอย่าให้มันทิ้งไปเฉยๆนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็ยังได้คุยถึงว่าถ้าเมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ของไทยเราเนี่ยเราก็ยังอยากจะเห็นว่าให้ทางรัฐมนตรีนะที่ดูแลเรื่องการลงทุนเนี่ยอาจจะจัด delegation มาประเทศไทยหรือว่ารัฐบาลใหม่นะครับอาจจะรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงนะครับที่จะต้องไปเยือนทันทีเลยไปที่ซาอุดิอาระเบีย
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งส่วนนี้เขาบอกโอ้ชอบใจมากเลย
เพื่อให้การสานต่อนี้ยังคงต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่ให้เกิดสุญญากาศนะคะคุณคุณสนั่น
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับครับ
ทีนี้เราคุยกันเนี่ยคุยกันในมุมของผู้ประกอบการที่มีการลงทุนกันของทั้งสองประเทศ
ครับ
สำหรับประชาชนเองอาจจะบอกว่าอุ้ยเป็นเรื่องของนายทุนแล้วสำหรับประชาชนเองเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างโดยเฉพาะอย่างเมื่อกี้คุณสนั่นก็บอกว่าการพูดคุยในครั้งนี้เนี่ยทั้งปตททั้ง เอส ซี จี ซี พี เอฟ จะไปเปิดบริษัทเปิดโรงงานที่นั่นใหญ่โตมโหฬารคนไทยจะได้มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานแสวงหาโอกาสที่นั่นบ้างไหมคะ
คือทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยชอบคนไทยมากนะ
ค่ะ
ในทุกระดับที่ ไม่ว่าจะแรงงานไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าจะเหมือนเหมือนอยู่กับ สามถึงสี่สิบ ปีที่เราส่งแรงงานไปซาอุดิอาระเบียคงไม่ใช่ละเพราะแรงงานของเราเนี่ยผมว่าเรามีค่าแรงที่สูงพอสมควร
อืม
แล้วก็มีฝีมือมากพอสมควรนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาได้ แรงงานนะครับจากทาง พวกประเทศอย่างอย่างของเนปาลเอ่ยของปากีสถานเอ่ยของอะไรนะ พวก ศรีลังกาเอ่ยบังคลาเทศเอ่ย
อืม
ซึ่งซึ่งมีมาก
ค่ะ
แล้วเขาก็ได้รับยอมรับค่าแรงที่ค่อนข้างจะต่ำฉะนั้นคนไทยไปแล้วเนี่ยตอนนี้เขาต้องการเป็นล้านคนเราไปถึงประมาณสักไม่ถึงหมื่นมั้งครับเพราะว่าค่าแรงงานที่ไร้ฝีมือเนี่ยมันค่าแรงมันต่ำเกินไปนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะเรา
อันนี้พูดถึงแรงงานแบบไร้ฝีมือใช่ไหมคะ อืม อื มๆ ค่ะ
คนไทยเรายังแบงแรงช่วงนี้เนี่ยยังเรื่องงานได้ด้วยนะครับส่วนเขาก็ต้องการที่จะให้เราส่งนายช่างไปทำงานที่โน่นนะครับเขาขาดแคลนมากนะทุกเรื่องฮะที่เขาขาดแคลนเรื่องคนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องภาคบริการอ้าวเรื่องสายการบินเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเรื่องสปาท
อี่
เขาต้องการ
ืม
มากๆเลยนะครับ
ค่ะ
คนเราก็เก่งนะ
ค่ะ
เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการจัดการโรงแรมจัดการเรื่องโรงพยาบาลต่างๆนะครับต้องการคนไทยทั้งนั้นนะซึ่งผมคิดว่าส่วนนี้เนี่ย เราก็คงจะ เป็น เป็นส่วนที่ เราอยากจะให้เข้ามาฝึกมากกว่าที่เราจะส่งคนไปเพราะคนของเราก็ขาดแคลนเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะเราอยู่ใน
อ๋อ
aging society ไปแล้วใช่ไหม
อาใช่ใช่ค่ะ
ฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า เราอาจจะคือ ได้การถ่ายทอดเรื่องโน้ตฮาวการสอนเขาแล้วเราอาจจะได้
อืม
income
อ
ในทางด้านนี้มาด้วย
ื ม ค่ะ
และในที่สุดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างเราก็ไม่อยากจะเห็นว่าเราไปขายเฉพาะไอ้วัตถุดิบอย่างเดียววัตถุดิบไอ้วัตถุก่อสร้างอย่างเดียวไปขายอะไรอ่ะ ปูนซีเมนต์อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่เราอยากจะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปออกแบบเพราะ architect ของเราเก่งมากนะเขาก็จะสามารถจะขายอย่างอื่นได้อย่างพวกผ้าไทยผ้าไหมเอ่ยพวกเครื่องอุปกรณ์ต่างๆนะพวก
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าอันนั้นจะมีมูลค่ามากกว่าครับ
ค่ะ